สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับโยจัง Channel นะครับผม และวันนี้นะครับก็มาถึงวันชี้ชะตากับศึกสุดท้ายของหอคอยชั้น 10 ของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแก้ไขคำอธิบายนิดนึงนะครับ จากที่เคยอธิบายว่าต้องอัพเลเวล 5 ก่อนถึงจะอัพตัวอื่นได้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นนะครับ แค่เราอัพเลเวล 1 ก็สามารถ บายพาสไปอีกอันหนึ่งได้นะครับ อันนี้ได้รับคำโต้แย้งมาจากแฟนเพจนะฮะ แต่ก็โอเคครับ เรามาแก้ไขตรงนี้กัน แล้วก็รับรู้กันทั่วกันเนาะ โอเค อีกข้อหนึ่งนะครับ ข่าวใหม่ล่าสุด ไอ้บ้าเอ้ย มาอะไรตอนนี้ครับพี่ เขาถามว่านะครับ คนคนนี้คือใคร แล้วก็ไปร่วมสนุกกันนะครับ ตอบถูกก็จะได้รับตั๋ว 3 ใบ หลายคนนะครับ เดาว่าเป็นเคลาร่า ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เขาเลยว่ะ อันนี้เป็นคำใบ้ที่ผมคิดได้นะ 1 มันเป็นร่างต้นแบบนะ 2 มาคนเดียวคล้ายๆกับหลินเว้ย นะครับ ข้อดีคือเราสามารถจับ 6 ดาวได้ง่ายๆเลย และมันอาจจะเอาไปไว้ในตู้ธรรมดาก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเดาว่าคนนี้อาจจะเป็น Eros ก็ได้ ซึ่งถือเป็นบทบาทสำคัญแน่ๆครับ แล้วเป็นการเซอร์ไพรส์ 3 ปีแน่ๆ ถ้าเป็น Eros นะ อันนี้ผมเดานะ โอเค คิดว่าเป็นใคร คอมเมนต์มาครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับบอส ชั้น 10 ของเราซึ่งโคตรยาก โคตรหิน นะครับ และนี่คือทีมที่ผมจัดไว้นะครับ เงื่อนไขนะครับ จะมีอย่างนี้ครับ ควรจะเป็นทีม 3 ปีเท่านั้น นะครับ เนื่องจากว่านะครับ 3 ตัวละครนี้ได้รับ buff เยอะมาก พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25% พร้อม Combat Status 50% นะครับ อันนี้มี E-Resist ก็คือป้องกันสถานะ 20% ติดสถานะเพิ่ม 20% นะครับ ต้องจัดไว้ wave แรกเท่านั้นนะครับ 2 คือแท้งเนี่ยต้องมีแน่ๆนะครับ 3 จัดมาใน wave แรกเลย นะครับ เพราะ wave 2 เนี่ยชิลมาก นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ห้ามแท้งและ Miriam 2 ตัวนี้ตายเด็ดขาด นี่คือกฎเหล็กสำหรับ ด่านนี้เลย นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ผมใช้หลิน 3 ดาว Misaki 4 ดาว Miriam 3 ดาวเท่านั้น นะครับ 2 คนนี้ มันมีเหตุที่จะต้อง ใส่ชุดที่แข็งแกร่งมากๆ เพื่อรับการโจมตีของหลินให้ได้ นะครับ และนี่เป็น battle แรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึงการยืนตำแหน่งของตัวละครด้วย ไม่เคยมีมาก่อน อันนี้ผมกล้าพูดได้เลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะศัตรูเราคือหลิน นั่นแหละครับ คือสาเหตุที่ผมจะต้องมาพูดในวันนี้ นะครับ ต่อไปหน้าที่ของหลินครับ หลินเนี่ย ผมจะยังใส่อาวุธลับของผมอยู่นะครับ ซึ่งมีค่า LS ด้วยนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ อาวุธ LS เป็นยังไงนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำเนาะ โอเค และที่สำคัญเลยนะครับ ตำแหน่งต้องยืนห่างจากแท้ง ต้องยืนห่างจากแท้งให้ได้ เฮ้ย ทำไมจะต้องเน้นขนาดนั้นนะครับ คืออย่างนี้ หลินเนี่ย ท่าที่2ของเขาเนี่ยนะครับ มันจะโจมตีไปที่เป้าหมายแล้วคนที่ยืนข้างๆจะโดนด้วย ฉะนั้นนะครับ ถ้าหลินหรือ Misaki ยืนข้างแท้งมีโอกาสตายสูงมาก เพราะ2ตัวนี้นะครับ จะใส่ ชุดเกียร์เนี่ยที่มันไม่ค่อยมี defense เท่าไหร่ นึกภาพออกใช่ปะ นี่แหละครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่ผมต้องบอกว่า เราจำเป็นต้องจับแท้งไปยืนขวาสุด ไม่งั้นนะครับ ไม่รอด นะครับ แค่เอาง่ายๆนะครับ การโจมตีของหลินของทีมตรงข้ามเนี่ย แค่เฉียดก็ตายแล้ว นะครับ โอเคนะ และสุดท้ายครับ พกดวงมาด้วยนะครับ หวังว่า stack ของหลินมันจะไม่เกิดบ่อยๆ นะครับ โอเค กว่าผมจะได้คลิปนี้มาก็หลายครั้งเหมือนกันเนาะ อ่ะ ชุดเกียร์ที่แนะนำครับ สำหรับหลินผมใส่แบบนี้ครับ เป็นชุดคลินะครับ ชุดโจมตีเต็มที่ นะครับ ส่วนคนต่อไปนะครับ Miriam จะเนี่ยเห็นไหมครับ ผมใส่ชุดดีเลสเข้าไปเลยนะครับ เพื่อลดทอน damage จากหลิน ที่จะเฉียดมาโดนให้ได้ นะครับ พร้อมติด speed ไปด้วย นะครับ ส่วน Misaki เนี่ยชุด speed แน่นอนครับ พร้อมกับ อาวุธเทพที่เพิ่ม E-hit ให้อีก นะครับ ส่วนอารานาครับนี่ครับ ติด speed ไปด้วยติดชุด defense และก็ชุดป้องกันสถานะ จัดเต็มครับอย่างที่บอกครับ จัดเต็มใน wave แรกดีที่สุด ต่อมา wave 2ครับ อันนี้เป็นชุดที่ผมชนะแล้วด้วยนะ เซตนี้ครับ สำหรับเสผีเนี่ยผมใส่ชุดเทพ2ชิ้น4ชิ้นขออภัยนะครับ4ชิ้น นะครับ คาเทีย ชุด defense ติด critical นะครับ เพื่อช่วยกันทำ damage ใส่ ตาเซียนลามก นะครับ นี่ครับ Inase เทพ ชุดโจมตีเช่นกันครับ ติด HP ไว้เล็กน้อย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุการตายนะครับ เพราะทีม wave 2เนี่ยเราชุบไม่ได้นะ และสุดท้ายครับ แต่แงวขออภัยด้วยครับ อันนี้ <laughs> คือเอาจริงๆ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมไม่ได้ไปลบหลู่ตาเซียนลามกด้วย ตอนที่ผมลงแล้วชนะเนี่ย ผมลืมใส่ชุดให้หลินจริงๆ แก้ผ้าเข้าไปสู้เว้ย แต่ทำไมรู้ไหมครับ มันไม่ตาย มันยืนอยู่จนจบเกม <laughs> ทำไม นะครับ เดี๋ยวไปว่ากัน โอเคสำหรับ wave แรกนะครับ ให้ใส่ Dark Moon เข้าไปนะครับสำหรับ Concubine Skill นะครับ เอาไว้ล้าง Moon Essence แล้วก็ล้างสถานะต่างๆที่ติดไว้นะครับ ส่วน wave 2นะครับ ให้ติดคาเทียเข้าไปครับ เพื่อจะได้เพิ่มความแรงนะครับ โอเคไหม เริ่มกันเลยครับ อันนี้จะเป็นการอธิบายคร่าวๆก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูของจริงนะครับ ตำแหน่งการยืนเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ หลินเนี่ย skill 2เขาตีคนข้างๆด้วย ฉะนั้นต้องลด โอกาสที่จะตี 2 ตัวซ้ายของเราให้มากที่สุดนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ ผมสรุปข้อระวังไว้ด้วยนะครับ ulti ของหลินโดนทุกตัว ฉะนั้นหลังจากที่หลินใช้ ulti นะครับ ทุกตัวจะมีโอกาสโดนตีซ้ำทั้งหมด นะครับ เราต้องรับการโจมตีตรงนี้ให้ได้นะครับ ข้อ 2 นะครับ ตัวขวาสุดจะโดนตีแรงมากนะครับ ถ้า stack ทำงาน โอเคไหม ข้อที่ 3 นะครับ passive เนี่ย มันจะทำงานเฉพาะตัวที่หลินโจมตีเท่านั้น ฉะนั้นถ้ามันตีแท้ง มันจะตีซ้ำแท้ง ตัวซ้ายปลอดภัย โอเค นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับ Miriam เนี่ย อย่าเพิ่งไปกลัวมันนะครับ กลัวว่ามันจะชุบชีวิตหรืออะไรเนี่ย เวลาที่มันชุบชีวิตเนี่ยหนึ่งมันมี turn จำกัดอยู่แล้วสำหรับ การชุบชีวิต ติด cooldown ด้วย ข้อ 2 นะครับ หลังจากที่ Miriam ชุบชีวิตเนี่ย พลังของเพื่อนเขาเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ 2 หรือ 30,000 เท่านั้นเอง ครับ ฉะนั้นเรามีสิทธิ์จะตบซ้ำได้ง่าย ๆเลย ปล่อยให้เขาชุบมาครับ และหลังจากที่เขาชุบเนี่ยไอตัวที่ชุบเนี่ย มันจะตีเราได้ใน turn ถัดไป นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว โอเคนะครับ ข้อ 3 นะครับ หลังจากที่ Miriam ulti นะครับ เตรียมรับการโจมตีที่คาดไม่ถึงให้ได้ นะครับ เพราะ damage มันจะ โดนจากการที่มัน heal เพื่อน นั่นแหละครับที่เราคาดไม่ถึง ไม่รู้เลยว่ามันจะไปโดนสุ่ม มันจะไปสุ่มตัวไหนบ้าง เพราะทุกตัวมีโอกาสโดนหมด โอเคไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้น Miriam ผมให้เป็นเป้าหมายที่ 2 หลังจากที่เราจัดการหลินเรียบร้อย นะครับ ตัวสุดท้ายมูนคอลเลอร์ตัวนี้นะครับ ความสำคัญของเขานะครับ คือติดสถานะให้เรา ลด D-rate ของเราแค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดเป็นทิปแบบนี้ครับ ข้อแรกนะครับ ไม่ต้องไปโจมตี Misaki เลย นะครับ เพราะ ulti ของเขาเนี่ยมันจะลดพลังของเขาเองอยู่แล้ว นะครับ ใส่ชุดทองนะครับ ป้องกันสถานะก็ดีมาก นะครับ ข้อสุดท้ายเลย Misaki ตีเบาที่สุดในทีมแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวครับ โอเคไหมไล่เลยครับ อันดับ 1 หลิน อันดับ 2 Miriam อันดับ 3 Misaki นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำผิดจังหวะนะครับ คือผมไม่ได้ปกป้องแท้ง ถ้าแท้งตาย ทุกตัวมีสิทธิ์ตาย นะครับ ไม่ต้องรอชุบชีวิตครับ เพราะว่า สถานะยั่วยุหายไปแล้วแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเงื่อนไขเด็ดขาดที่ผมบอกไว้แต่ต้นเลยนะครับ แท้งกับ Miriam ห้ามตายเด็ดขาด นะครับ รักษาจังหวะให้ดี ปกป้องแท้งและ Miriam ให้ได้ นะครับ เอามาเลยครับ showcase อันนี้นะครับเป็นแผนของผมเองนะครับ คือผมจะเก็บ ulti อารานาไว้ก่อน เพราะหลังจากที่ศัตรูนะครับหลินเนี่ยใช้ ulti ใส่เรานะครับ เราจะสามารถหยุด turn และทำการเตรียมตัวรับการโจมตีระลอก2ได้ นะครับ ฉะนั้นผมรอรับ ulti ก่อน turn แรกเลย นี่นะครับเห็นไหมฮะ เวลาที่ Misaki ใช้ ulti พลังมันลดไปเอง ฉะนั้นไม่ต้องมายุ่งกับเขา <laughs> นะครับกลายเป็นว่ายิ่ง buff ยิ่งดี แต่อย่างนั้น นี่ครับเห็นไหม หลังจาก ulti นะครับ ทุกตัวมีโอกาสโดนหมด นะครับ ผมถึงได้แนะนำว่านะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งซื้อหวยนะครับ พกดวงมาด้วย <laughs> เมื่อกี้ stack เกิดขึ้นแค่2ครั้งโชคดีไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ หลังจากที่เราหยุดไปปุ๊บ เรายังพอมีเวลาที่จะเตรียมตัวนะครับ ฟื้นพลังของคนอื่นได้ และนี่ครับ เห็นที่ผมซูมไหม เห็นที่ผมซูมไหม อาวุธลับของผมครับ เฮ้ย ใช้งานยาวๆเว้ยเพื่อน นี่ครับ มันจะโจมตีที่อารานา เพราะว่าเรายั่วยุมันไว้ถูกต้องไหม คนซ้ายนี่แหละที่ต้องรับ damage เพิ่ม ฉะนั้นรับประกันได้เลยนะครับว่า2ตัวซ้ายของเราปลอดภัยแน่นอนครับ หาจังหวะนั้นเติมพลังให้2ตัวนี้ให้ได้ ป้องกันการตายด้วยเช่นกัน นี่เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับ ถ้าไม่มีสถานะเอสแนก หลินจะโจมตีอย่างเบาเวอร์ ฉะนั้นผมถึงได้แนะนำนะครับว่าให้เอา skill คองคิไบเนี่ยของ Misaki มาดีกว่า ติดมาดีกว่าครับ ดีที่สุดแล้วครับ
Master.
หนามยอกต้องเอาหนามบ่งครับ มันเอา3ปีมา เราเอา3ปีสู้กลับครับ ถึงจะเหมาะสมที่สุดแล้วครับ เนี่ย ไอตอนนี้ผมคิดนานมากนะครับ เพราะผมจะใช้กันติ Miriam ดีไหมเพื่อเพิ่มพลัง แต่ผมคิดว่านะครับ turn ถัดไปมันอาจจะมีคนตายแน่ๆ ผมเลยเก็บไว้ก่อน ต้องพิจารณาให้ดีๆเลยครับสำหรับ ulti Miriam เนี่ย อะไรก็เป็นไปตามที่คิดเลยครับ มีคนตาย1แล้วฮะ แต่ก็ยังไม่เป็นผลครับ นี่ครับ แล้ว turn นี้ผมจัดการหลินเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือไม่น่ากลัวแล้วครับ ระวังแค่อย่างเดียวครับ ถ้าเขาชุบมาจัดการหลินใน turn เดียวเท่านั้น และทีนี้ยาวๆครับ อันนี้จริงแล้วนะครับ ผมมีข้อสงสัยในหัวอยู่อย่างหนึ่งเว้ย คือณตอนเนี้ยมันน่าจะชุบได้แล้ว แต่มันไม่ชุบเว้ย แปลกมาก อาจจะเป็นที่ระบบ AI หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถือว่าโชคดีแล้วครับ ที่ <laughs> มันไม่ชุบเนาะ หลิน3ดาวเนี่ยผมแม่งรู้สึกว่ามันสุดยอดจริงๆนะ คือมันสามารถทำให้ผมเคลียร์อะไรหลายๆอย่างใน patch 3 ปีเนี่ยแล้วแบบ เนี่ยฮะ ตัวที่2ไปแล้วครับ เหลืออีกตัวแล้ว เนี่ยแหละ โห ตอนผม First Win นี่คือผมแบบพระเจ้าช่วย แล้วก็จบลงครับสำหรับ wave แรก ต่อมา wave 2ครับ ตาเซียนลามกตัวนี้ ทิปใน wave 2นะครับ จัดการลูกน้องซ้ายขวาให้ได้นะครับ มีพลังอยู่ 500,000 กับ 700,000 กว่านะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่สิ พูดผิด ต้องรีบสิ <laughs> นะครับ แต่ยังไงก็ตามอย่าเพิ่งตีเซียนลามกเด็ดขาดนะครับ ข้อที่2นะครับ บอสมันจะไม่เก่งมาก สถานะมึนงงหรืออะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีผลกับเรา เปรียบเทียบกับบอส deathmatch นะ คุณละฟ้ากับเหวเลยนะครับ ข้อที่3นะครับ ให้จัด2 attack มานะครับ 1 heal 1 sup หรือ 1 แทงก็ได้นะครับ แต่ 1 sup น่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแท้งเนี่ยมันทำ damage ไม่ได้ ข้อที่4นะครับ ข้อสุดท้าย รอจนกว่าโล่จะหายนะครับ แล้วค่อยใส่ให้เต็ม โอเคไหมครับ เป้าหมายคือตัวซ้ายก่อนครับ ฉะนั้นนะครับ จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ลองดูการต่อสู้ของผมก่อน แล้วผมบอกได้เลยว่า เวฟ 2 จัดทีมฟรีสไตล์มาได้เลยครับ โอกาสชนะเกือบ 100% ขอแค่คุณนะ เดี๋ยวมันมีเว้ย ขอแค่คุณมีฮีล ต้องมีฮีลเว้ย <laughs> ไม่มีไม่ได้ ข้อนี้นะครับ ส่วนลูกน้องนะครับ ถ้ามัน buff อะไรมาก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ เนี่ยนะครับ ดูจากตารางด้านซ้ายดีๆนะ มัน buff speed ขึ้นมา มัน buff พลังโจมตีขึ้นมา มีโล่อีก เพิ่มพลังได้อีกนะครับ แต่มันก็ผมรู้สึกว่ามันไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นรีบจัดการหน่อยครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาในภายภาคหน้าเนาะ อันเนี้ย showcase เนี้ยนะ ผม showcase คล้ายๆกับตอนที่ผมได้ First Win เลยอะ คืออย่างงี้ ไอ้หลินเนี่ยผมอะสังเกตไว้ว่ามันตีเบาจังวะ หรือสถานะมันเบาจังวะ แล้วผมมานึกขึ้นได้เว้ยว่าเฮ้ยจริงๆว่ะพลังมีอยู่ 18,000 นี่ชัวร์แล้วว่า ผมลืมใส่ชุดเกียร์มันวะ <laughs> แบบลืมแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆเว้ย แต่ด้วยความที่ผมถอยหลังไม่ได้แล้วอะ นึกออกปะผมก็ต้องปล่อยไปเลยตามเลยเว้ย แล้วมันก็ชนะจริงๆ ก็เลยแบบ เฮ้ย เออว่ะ ไอ้เวฟ2เนี่ยคือ เนี่ยเห็นไหม นอกจากเบาแล้วนะครับ สถานะมึนงงไม่ติดสักตัวเลย มันเป็นไปได้ยังไงน่ะ นะ นึกออกไหม โอ้ ถ้าเป็นบอส deathmatch นะ โอ้โห แม่งติด stun เป็นบ้าเป็นหลังเลย คือผมรู้สึกว่านะ มัน nerf ลงเว้ย กล่าวโดยสรุปเลยนะ ไอ้ตาแก่เนี่ย wave 2เนี่ย มัน nerf เว้ย โอเคไหม จับจังหวะให้ดีนะครับ ตัวไหนพลังน้อยก็ฮีลไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมีพลังอยู่ สัก 20,000 ป่ะ 20,000 พอแล้ว เนี่ยแม้แต่สถานะใบ้ผมก็ไม่ติด แปลกมาก <laughs> มาถึงจุดนี้แล้วผมแม่ง โอ้ my god ศึกเทพชนเทพเนี่ย เวฟแรกแม่งสุดสาหัสมาก อย่างไรก็ดีครับ ถึงแม้ศัตรูเนี่ยมันจะไม่เก่งมากนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องดู turn ให้ดีครับ เพราะความอึดของมันจะทำให้ turn เราหมด นะครับ เกมนี้ค่อนข้างยาวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตตัดภาพไปใกล้ๆตอนจบเลยดีกว่า นะครับ ก็คือทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับ รอจนกว่าโล่มันจะหายไป แล้วค่อยโจมตีนะครับ นี่ฮะ สังเกตด้านซ้ายนะ มุมซ้ายนะ นับจาก turn ที่60 กว่าๆเนี่ย มันเหลือ 16 turn เอาคิดดูแล้วกัน <laughs> โอเคไหม ประหยัด turn ได้ดีแล้วจบแล้วครับ สำหรับชั้น 10 ว้าว เคลียร์แล้วนะครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะ <laughs> กับผมนะ กับแพท 3 ปี แล้วนี่ครับ เป็นความคืบหน้านะครับ ที่อยากจะบอกเล่าว่า โอเค ในโหมด Research นะครับ ผมทำได้อยู่ราวๆ 170 กว่าล้านและแต้ม นะครับ ค่อยๆขยับไปทีละอาทิตย์ ทีละอาทิตย์ ทีละอาทิตย์เนาะ จากแต้มที่เขาบวกเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ผมเนี่ยสงสัยอย่างหนึ่งนะ คือผมลองทั้ง 3 แบบเลยเว้ย นะ ปรากฏว่าโมดูลที่ 2 เนี่ย ที่มันเพิ่ม stack ด้วยการ heal เนี่ย มันทำคะแนนได้สูงสุดเว้ย อันแรกอะ โมดูลแรกผมได้ 150 โมดูลที่ 2 ผมได้ 170 โมดูลที่ 3 ผมได้ 130 ก็แปลกดีเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ลองเอาไปเล่นดูนะครับสำหรับโมดูลที่ 2 เนาะ นี่ครับ ได้เลเวล 18 แล้วนะครับ พยายามเต็มที่แล้วครับ <laughs> โอ้ โอเค นี่ครับ ผมใช้โมดูลที่ 2 นะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Durability Module นะครับ นี่ครับ เพิ่ม Heal ตัวนี้เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน PVP นะครับ ผมก็ <laughs> ในที่สุดก็ได้เหยียบอันดับ 3 ขึ้นแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะฟลุกก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> แล้วขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีเมื่อวันก่อนได้มีโอกาสไปแจมไลฟ์ของพี่เขานะครับคุณพีรนันท์เนาะ โอ้ตัวละครเขาเยอะมากเลยนะน่าจะเป็น สายน้ำหอมกลับใจหรือเปล่าเหมือนผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะตอนแรกเล่นเพื่อน้ำหอมหลังๆมาเอาจริงเว้ย <laughs> โอเคและขอบคุณมากนะครับที่จดจำได้นะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ มาดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไร bye bye Eros หรือเปล่า Eros หรือเปล่าโอเคเจอกันครับ